อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา
ลูกหนึ่งก็สัก สิบกรัมยี่สิบกรัมนะคุณผู้ชม ปั้นให้เป็นลูกกลมๆไว้ก่อนเดี๋ยวนี้เขานิยมลูกจิ๋วๆบางทีซาลาเปาไม่ใช่กินแบบ ติ่มซำออกงานค็อกเทล ปาต้มปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมีสกุลขึ้นเยอะ ก็ทำลูกเล็กๆ พอปั้นเสร็จก็พักแป้งไว้ก่อนจนกระทั่งขึ้นเป็นสองเท่า แล้วเราก็จะนำเข้าไปนึ่งในลังถึงนี่ยังไม่มีไส้นะมีแต่แป้งแป้งทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่านึ่งเสร็จแล้วก็กินเลย ทีเด็ดแต่มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ มันอยู่ที่ตัวไส้ เอาละ เสร็จเรียบร้อย พอขึ้นสองเท่าเราจะนึ่งนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ทำไส้ก่อนนะ สำหรับตัวไส้ซาลาเปาแบบสังขยาลาวา ฉันก็ไม่ตุ๋นหรอกวุ่น ผงทำสังขยากลิ่นวานิลาโลโบ คุณจะเอาใบเตยก็ได้นะฉันก็ไม่ว่า นี่เขามีรอยฉีกนะ แต่กลัวออกทีวีแล้วไม่สวย ต้องใช้ตัดมันจะได้เป็นเส้นตรง นี่ไม่ได้บ่นนะคุณผู้ชมนี่ก็พูดปกติ บางท่านเปิดมาเพิ่งเจอรายการเราอุ้ยตายแล้ว คนสวยๆคนนี้ทำไมเขาบ่นจัง ไม่ได้บ่น มันไม่ถ้าตัด กรีดกลาย อุ้ย นิ้วชี้นิ้วก้อยกระดกโอ้ยเขาจะคิดเป็นอย่างอื่นไปอีกนะ ความจริงเขาใส่น้ำแค่นี้อะซองเดียวแต่บังเอิญเราจะทำเป็นไส้ซาลาเปาแบบลาวารสชาติมันจะจัดจ้านหน่อยก็เลยใช้สองซอง นี่น้ำร้อน เสร็จแล้วก็จัดการคนให้เข้ากัน ใจเย็นๆ เอาละต้องรอพักให้มัน ซึมซึมนิดนึงมันจะข้นขึ้นประมาณสักสิบนาทีนะ เอาละ พอพักไว้สักครู่หนึ่ง สีก็จะกลายเป็นใสๆแบบนี้แล้วข้นขึ้น นะแต่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคุณผู้ชม ซาลาเปานึ่งสุกเราก็แกะกระดาษออก เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งลูกก็จัดการเล็ง ใช้ตะเกียบปลายแหลม ค่อยๆใส่เข้าไปเหมือนกำลังผ่าตัด คิดว่ากำลังเป็นแพทย์ ควาน รูเดียวนะคุณผู้ชมไม่ใช่แยงซะรูเยินล่ะ ก็ต้องแบบสวยงามควันควันข้างในหน่อย อืมประมาณนี้ อีกลูกหนึ่งอุ้ยแต่นิ่มมากโอ้ยสัมผัสหน่อย จิ้มเข้าไป เล็งนะคะ มันจะทะลุพรวดไปโดนล่ะ ต้องค่อยๆอืม อืมควานควานประมาณนี้ อีกสักลูกหนึ่ง มองเอาตรงที่แบบ ตรงสวยๆเอาไว้โชว์ ด้านนี้สวยกว่าด้านนี้มีตำหนินิดนึงเราก็มาจิ้มตรงนี้เลย เอาละเสร็จแล้วก็ถุงบีบ ซื้อมา ก็ตักไส้ ใส่ลงไปในถุงบีบ ขนมแบบนี้จะเปลืองไส้พอสมควรนะคุณผู้ชม พูดกันง่ายๆกินไส้เป็นหลัก ทะลักทลาย ส่วนหัวบีบเนี่ยคุณผู้ชม ก็หาซื้อได้ไม่ยาก เป็นหัวสำหรับบรรจุไส้โดนัทโดยเฉพาะ นี่ จะออกประมาณนี้เลย รูเดิมนะคะไม่ใช่ว่าเอานี้มาเสร็จก็ไปเจาะรูใหม่อีก รูเก่า แยงเข้าไป ฉีดไส้ สัมผัสดูเราจะรู้ว่าไส้เข้าไปเยอะ อืมหนักเลย น่ากินมากไส้เต็มเลยฉ่ำเลยเที่ยวนี้ อ่ะลูกนี้ รูเดิมเหมือนเดิม อืม อืมลูกนี้ก็เยอะ อีกสักลูกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าไส้มันเป็นยังไงเวลาใส่เข้าไปแล้วน่ากินแค่ไหน เสร็จแล้วก็จะรับประทานก็หยิบใส่จาน สองสามลูกอุ้ยน้ำหนักพอกัน ส่วนคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีมีรอยอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมอยากเห็นใช่ไหมว่าไส้เยอะเปล่า นี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่นี่นี่ไส้ นี่พรึบประมาณอย่างนี้เลยนะกินมากเห็นหรือเปล่าเขาเรียกว่าซาลาเปาไส้สังขยาแบบไส้ไหล
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีต
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม